ตอนนี้พิซซ่าไข่เจียวมันฝรั่งก็สุกระอุแล้วนะคะ หอมมากๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานทำพิซซ่าไข่เจียวมันฝรั่ง หน้าตาดีแบบนี้นะคะทำง่ายอร่อยมากๆ ขั้นตอนง่ายมากเลยค่ะ มีแค่ไข่กับมันฝรั่ง เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูขั้นตอนกันนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ มีไข่ไก่3ฟองแล้วก็มันฝรั่ง1ลูก ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปอกเปลือกนะคะ ได้อย่างนี้แล้วเราจะสไลด์มันฝรั่งให้เป็นเส้นๆเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ เนย พริกไทยป่นค่ะ ตีทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะตั้งกระทะไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลย นิดหน่อยนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะเพราะว่าใช้กระทะที่ใช้น้ำมันน้อยๆ กระทะนี้เขาเป็นกระทะรังผึ้ง มันก็จะไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะคะ ความร้อนไม่ต้องมาก กระทะเขานำความร้อนได้ดี กระทะเริ่มร้อนแล้ว เราเทไข่เจียวของเราลงไปเลย เกลี่ยๆให้เขาพอดีกระทะนะคะ ปิดฝาอบไว้ก่อนค่ะ ความร้อนเริ่มระอุทั่ว ไข่เริ่มแข็งตัวหมดแล้วนะคะ นำจานแบนนะคะ มาคว่ำที่กระทะเลย กลับด้านไข่แล้วนะคะ เราก็จะทอดอีกฝั่งหนึ่ง ปิดฝาอบไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้พิซซ่าไข่เจียวมันฝรั่งก็สุกระอุแล้วนะคะ หอมมากๆเลย เสร็จแล้วได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ หั่นเสิร์ฟเลยนะคะ น่ากินมากเลย เวลาจะทานก็ราดซอสมะเขือเทศ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ